สวัสดีครับ ยามเช้ามื้อนี้ครับพี่น้องครับ มานึ่งข้าวกันพี่น้องเอ้ย กำลังขึ้นไอทวนๆ โอ้ อันนี้สินึ่งปลาบ่ ใบยอเด้ ใบยอนะครับ หมกใบยอ เฮาสินึ่งปลานะครับ ปลาสวายครับผม ใส่ นี่ น้ำเต้าครับ น้ำเต้า นี่ เนี่ยต้นก็อยู่ข้างครัวเลยนะครับ นี่ เอา เฮาสินึ่งปลานะครับ ข้าวเหนียวแหละครับ ก็มีแจ่วพร้อมนะครับผม สิได้ตำแจ่วเนาะ อ่ะ ลงไป หมากน้ำเต้าพี่น้อง ครับผม ครัวกะจั่งซี้แหละครับ นะครับ อยู่ไฮ่อยู่นาบ้านเฮา หมกปลาจักหน่อย ปลาสวายตัวใหญ่นะครับ นึ่งหมากน้ำเต้านะครับ ใส่กับนึ่งปลานะครับผม เขาเอิ้นหมกหม้อ แล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ นี่ครับ น้องแมวก็มาแล้วเนี่ย เอ้า โอ้ย ครัวก็ยังเป็นขี้ดินขี้ดอนอยู่พี่น้องเอ้ย ย่างแฮงก็บ่ได้ ขี้ฝุ่นไงกุ้มเลยครับ ปิดฝาครับ นี่นะครับ เอ้า มานี่ จักหน่อยสิได้มากินข้าวกันครับผม นี่ โอ้ย ไอทวนๆ คักเด้พี่น้อง นี่ อีสานบ้านเฮาจั่งซี้ละ บ่ต้องซิดยากครับ